ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ กาลาเทียก่อนนะคะ
กาลาเทียบทที่ห้าข้อที่สิบหกถึงข้อที่ยี่สิบหก แต่ข้าพเจ้าขอบอกว่า จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ แล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังขัดแย้งพระวิญญาณ และพระวิญญาณก็ขัดแย้งเนื้อหนัง เพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่สามารถทำสิ่งที่ท่านปรารถนาจะทำ แต่ถ้าท่านทั้งหลายได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณ ท่านก็ไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ การงานของเนื้อหนังเห็นได้ชัดคือ การล่วงประเวณี การโสโครก การเสเพล การนับถือรูปเคารพ การถือวิทยาคม การเป็นศัตรูกัน การวิวาทกัน การริษยากัน การฉุนเฉียวกัน การใฝ่สูง การทุ่มเถียงกัน การแตกก๊กกัน การอิจฉากัน การเมาเหล้า การเล่นเป็นพาลเกเร การอื่นๆ ในทำนองนี้ซึ่งข้าพเจ้าเคยเตือนพวกท่านมาก่อนว่า คนที่ประพฤติเช่นนั้นจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า ส่วนผลของพระวิญญาณนั้น คือความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ได้ตรึงเนื้อหนังไว้บนกางเขนพร้อมกับราคะและตัณหาแล้ว ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย เราอย่าอวดตัว อย่ายั่วโทสะกัน และอย่าอิจฉากันเลย ครับ
นั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะ ก็คือการกลับใจเสียใหม่ การกลับใจ พระเจ้าไม่ได้บอกสั่งให้เรากลับใจ โดยที่เราไม่มีวิธีการ หรือพระเจ้าไม่ได้ช่วยเรา พระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของท่าน ของฉันด้วย พี่น้องด้วย เพื่ออะไรคะ เพื่อเราจะใช้ฤทธิเดชในการที่จะดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใช้ฤทธิเดชในการที่จะกลับใจ ในการที่จะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าในกาลาเทียเนี่ยก็พระองค์ก็เตือนเราในเรื่องว่าคนฝ่ายวิญญาณคนที่ตามพระวิญญาณคนที่กลับใจใหม่บังเกิดใหม่ จะต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีฤทธิเดชพระวิญญาณ แล้วก็มีผลของพระวิญญาณเราจึงจะไม่เป็นคนเนื้อหนัง เราจะไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังนะ เมื่อกี้เราก็ฟังชัดเจนแล้วนะคะ การงานเนื้อหนังคืออะไร มีอะไรบ้างนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจ คือเราไม่เพียงแต่เรารับทฤษฎี แต่ว่าเรามีพระวิญญาณที่จะนำเราในการปฏิบัติ คือการที่เราทำตามพระคำของพระเจ้า เมื่อเราเลือกและตัดสินใจเดินในฝ่ายวิญญาณหรือว่าเชื่อฟังทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฤทธิเดชของพระเจ้าก็จะปรากฏขึ้น เราจะไม่เป็นคริสเตียนเนื้อหนังนั่นเอง บ่งบอกว่าเรากำลังสนใจที่จะเดินกับพระวิญญาณ แล้วก็เราสนใจที่จะกลับใจ เราก็อยากจะเป็นคนที่พระเจ้าใช้ชีวิตของเรา อย่างไม่ธรรมดาเรากำลังมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานผ่านชีวิตของท่านนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อพระคุณของพระเจ้าทำงานร่วมกับเรา และเราก็ยอมจำนน พระวิญญาณจะเคลื่อนไหวแน่นอน มันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกการตัดสินใจว่าเราจะกลับใจไหมเราต้องการชีวิตใหม่ไหม เราต้องการที่จะเดินกับพระวิญญาณไหม เราต้องเป็นคนตัดสินใจ เราเป็นคนที่จะเลือกให้พระวิญญาณเป็นใหญ่หรือเนื้อหนังเป็นใหญ่ พระเจ้าจะไม่ได้ควบคุมเรา ถ้าเราไม่ได้เปิดใจ แม้ว่าเราจะเป็นคริสเตียนมานาน แม้ว่าเราจะเป็นคริสเตียนมาโบสถ์ทุกวันทุกอาทิตย์ด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราไม่ได้เปิดใจกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราก็จะไม่เห็นผลที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราเปิดใจกับการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในหนังสือกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จะทำให้เราสามารถมีความสามารถในฝ่ายวิญญาณมีฤทธิเดชมีผลของพระวิญญาณ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนของพระเจ้าหรือเป็นคนบังเกิดใหม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์มันจะต้องมีผลแบบนี้คือการบังคับอารมณ์ได้บังคับเนื้อหนังเราเป็นการที่เรากำลังตัดสินใจใช้ฤทธิเดชแล้วเป็นการที่เรากำลังเลือกเป็นคนฝ่ายวิญญาณเลือกพระวิญญาณเมื่อเราตัดสินใจและเราก็ให้พระวิญญาณช่วยเหลือเราในการควบคุมอารมณ์เขาเรียกว่าการใช้ฤทธิเดชของพระวิญญาณเรากำลังทำงานร่วมกับพระวิญญาณแทนที่เราจะตัดสินใจทำตามอารมณ์ทำตามเนื้อหนังทำตามกิเลสตัณหาราคะ แต่เราไม่ทำเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราและถ้อยคำของพระเจ้าก็สำแดงให้เราเห็นว่าทางนั้นมันไม่ใช่ถ้าทางนั้นมันไม่ถูกต้องเราก็ไม่เลือกเราเลือกที่จะทำตามพระคำของพระเจ้าแล้วก็ทำตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการให้เราทำก็คือเราใช้ฤทธิเดชในการควบคุมเนื้อหนังควบคุมอารมณ์ควบคุมการตัดสินใจการเลือกที่ไม่ถูกต้องนั่นเองพระคำของพระเจ้าเป็นโคมสองเท้าเมื่อเราตัดสินใจเมื่อไหร่พระวิญญาณก็จะ support เราเมื่อนั้นคือการที่เรากำลังเลือกใช้ฤทธิเดชวันนี้เราทุกคนมีพระวิญญาณเรากลับใจใหม่แล้วเรามีพระวิญญาณแล้วเรามีฤทธิเดชแล้วเรามีผลพระวิญญาณแล้วเราใช้ฤทธิเดชนั้นการตัดสินใจก็จะทำให้ฤทธิเดชของพระเจ้าจะไหลการเลือกของเราการอยู่ฝ่ายพระคำคิดแล้วก็พูดแล้วก็ประพฤติให้สอดคล้องกับพระวจนะนั่นคือการใช้ฤทธิเดชเป็นการใช้ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์การที่เราบังคับเนื้อหนังเรากำลังทำให้เราเนี่ยนะคะควบคุมโดยพึ่งพาพระเจ้าโดยใช้ฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่เป็นคนเนื้อหนังไม่เป็นคนทำตามอารมณ์ตามความคิดเพราะว่าเรากำลังพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยที่เราให้พระวิญญาณช่วยเหลือเราในการเลือกดลใจในการตัดสินใจในการที่จะควบคุมตัวเอง ไม่ทำตามเนื้อหนังของเราเราจะเติบโต เมื่อเราใช้ฤทธิ์เดชทุกวันเราก็จะเติบโตทุกวันเมื่อเราเชื่อพระคำทุกวันบ่งบอกว่าเรากำลังเปิดใจต่อพระวิญญาณ และให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ต่อการงานเนื้อหนังของเราควบคุมเนื้อหนังของเราควบคุมอารมณ์ความคิดความรู้สึกการเลือกการตัดสินใจของเรามีผลต่อการดำเนินชีวิตทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งและกล้าหาญการดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณเราจะไม่เป็นเด็กแต่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระวิญญาณ ถ้าเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังเราเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณนะคะเราจะเหมือนเดิมนะการเป็นคริสเตียนเราจะต้องทราบนะคะเราจะไม่เหมือนเดิมเราจะเป็นเหมือนพระเจ้าเราไม่ใช่พระเจ้านะคะแต่เราจะพัฒนาชีวิตของเราจะมีชีวิตที่ เหมือนพระเจ้าก็คือมีพระฉายของพระเจ้าพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราไปในทิศทางที่เหมือนพระองค์ดำเนินชีวิตให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเป็นคนที่จะต้องเลือกและตัดสินใจจริงๆที่เราจะกลับใจใหม่หันหลังให้บาปหันหลังให้กิเลสตัณหาราคะเราจะไม่เป็นคริสเตียนเนื้อหนังเราจะเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณเราจะต้องเป็นคนหิวกระหายในการเปลี่ยนแปลง เราจะไม่ทำบาปเราจะไม่เข้าข้างคนบาปเราจะปฏิเสธบาปเราจะไม่อ้างว่าเราทิ้งบาปไม่ได้ได้เพราะเรามีพระวิญญาณแล้วเรามีฤทธิเดชแล้วมีทั้งพระวิญญาณมีทั้งพระคำของพระเจ้าส่องสว่างในวิญญาณของเราและพระเจ้าบอกว่ากำลังของเราทำไม่ได้แต่เมื่อเราเชื่อฟังเราตัดสินใจจะอยู่ฝ่ายพระเจ้าเมื่อไหร่เราจะทิ้งบาปได้เพราะว่าฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราจะเสริมกำลังให้กับเราให้เราเลือกก่อนให้เราตัดสินใจที่จะเป็นคนฝ่ายวิญญาณเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังพระคำเชื่อฟังพระวิญญาณ ถ้าเราตัดสินใจว่าจะอยู่ฝ่ายพระเจ้าเมื่อไหร่พระเจ้าจะอยู่ฝ่ายเราพระเจ้าจะเสริมกำลังเราพระเจ้าจะให้ฤทธิเดชกับเราที่จะทำได้เลิกบาปทุกชนิดได้ ต่อต้านบาปด้วยซ้ำไปไม่เพียงแต่เลิกได้แต่เกลียดบาปไม่เอาเลย นี่คือการดำเนินชีวิตที่เราเรียกว่าการกลับใจใหม่จากหน้ามือเป็นหลังมือหันหลังให้กับทิศตะวันออกเดินไปทิศตะวันตกนะก็แล้วแต่ว่าเราจะเปรียบเทียบแต่ให้รู้ว่ามันคนละเส้นทางมันคนละขั้ว การดำเนินชีวิตของเราที่เราเป็นคริสเตียนเราจะต้องพัฒนาเราจะต้องเติบโตไม่ใช่ว่าเราเป็นคริสเตียนมานานแล้วเราก็ยิ่งดำเนินชีวิตแต่ละวันเตี้ยลงไม่ได้กลับใจใหม่ไม่ตอบสนองพระคำของพระเจ้าไม่ได้เข้าใจนะแล้วก็ไม่ดำเนินชีวิตที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ต้องการให้เราเชื่อฟังและดำเนินชีวิตอย่างคนของพระเจ้า วันนี้การเป็นคริสเตียนของเราจะไม่ไร้ค่า เมื่อเราตัดสินใจที่จะกลับใจใหม่ เราก็ให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ ไม่ใช่ดำเนินชีวิตตามโลกตามเนื้อหนัง ให้เราดำเนินชีวิตก็เรียกว่าพระเจ้าปรารถนาความบริสุทธิ์ความชอบธรรมด้วย ไม่ใช่แต่ว่าเราเชื่อแล้วเราเป็นคนชอบธรรม อันนั้นส่วนนั้นพระเจ้าทำให้เราแล้ว แต่เราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ดำเนินชีวิตสมกับการทรงเรียกของพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนบริสุทธิ์ พระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาเป็นคนไม่บริสุทธิ์ หรือเป็นคนลามกสกปรกไม่ใช่ พระเจ้าเรียกเรามาเป็นคนบริสุทธิ์และชอบธรรม ให้เราเติบโตในพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าต้องการที่จะให้เราเติบโตและพระองค์เรียกร้องให้เราที่จะบริสุทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้นในหนังสือกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสองจนถึงข้อยี่สิบห้ามีผลของพระวิญญาณมีการบังคับอารมณ์ เมื่อเราบังคับอารมณ์เมื่อไหร่ บังคับเนื้อหนังได้เมื่อไหร่คือการใช้ฤทธิเดช แล้วก็การที่เรามีความอดทน ก็เรียกว่าอดทนที่จะเชื่อฟัง แล้วก็ทำตามพระคำของพระเจ้าอดทนที่จะไม่ดำเนินชีวิตนะคะเหมือนโลก นี่คือการที่เราสามารถที่จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ดำเนินชีวิต โดยการที่เราให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ เรากำลังใช้ฤทธิเดช เรากำลังมีผลของพระวิญญาณ มีความอดกลั้นใจ มีความอดทน ไม่ทิ้งทางของพระเจ้าง่ายๆ ไม่ดำเนินชีวิตมักง่าย แต่เป็นคนที่บริสุทธิ์นะคะถ้าเราไม่อดทน เมื่อเราเจอการทดสอบทดลอง บางคนก็เมื่อมีอุปสรรคปัญหาต่างๆ แทนที่เราจะอดทนและเชื่อฟัง แล้วก็สัตย์ซื่อต่อพระคำของพระเจ้าต่อพระเจ้า เราก็กลับไม่อดทน แต่เราไปทนต่อความบาป เราหนีจากทางพระเจ้า เราก็ไปเมาไป ทำบาปทำชั่ว อันนี้คือเราไม่มีผลของพระวิญญาณ ไม่ให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ เราไม่ได้ใช้ฤทธิเดช แต่เรากำลังใช้เนื้อหนังวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเรา ถ้าเรามีความอดทน เรากำลังใช้ฤทธิเดชผลของพระวิญญาณก็จะทำงานในชีวิตของท่าน เมื่อท่านมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านก็จะมีผลพระวิญญาณ การดำเนินชีวิตตามพระเจ้าก็จะมีผลที่เกิดขึ้น มีฤทธิเดช คนที่อดทนได้ก็คือคนมีฤทธิเดชของพระเจ้า คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ก็คือคนมีฤทธิเดชของพระวิญญาณ มีผลของพระวิญญาณ การดำเนินชีวิตที่ติดตามพระเจ้า ต้องให้พระเยซูเป็นใหญ่เป็นจอมเจ้านายไม่ใช่ตัวของเราเอง การดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังเป็นการปฏิเสธพระเยซู เป็นการปฏิเสธพระเจ้า เป็นการปฏิเสธพระวิญญาณของพระเจ้า การใช้พระคุณด้านเดียวไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้ เราต้องใช้พระคุณให้ครบถ้วน เมื่อเราเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้า เมื่อเราร่วมงานกับพระเจ้า เราจะไม่ให้พระเจ้าเนี่ยไถ่เราอย่างเดียว ยกบาปให้เราอย่างเดียว อวยพรเราอย่างเดียว เราต้องเป็นฝ่ายที่ตอบสนอง เขาจึงบอกว่าเราตอบสนองพระเจ้า เรากำลังใช้พระคุณของพระเจ้าให้ครบทุกส่วนนะคะ ทางด้านที่เราตอบสนองพระเจ้า ทางด้านที่เรามีส่วนร่วม ร่วมงานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราต้องทิ้งบาป ส่วนของเราเราต้องตัดสินใจทิ้งบาปเพื่อเราจะเจริญฝ่ายวิญญาณ ส่วนของเราเราจะต้องตัดสินใจที่จะหิวกระหายหาพระเจ้าต้องเป็นคนฝ่ายวิญญาณแล้วเราก็จะเข้มแข็งและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้มันจะมีกระบวนการในการที่จะไม่เพียงแต่การกลับใจใหม่แต่ว่าเราจะมีกระบวนการในการเติบโตด้วยพระเจ้าจะช่วยเหลือท่านเมื่อท่านใช้ฤทธิเดชเมื่อท่านเป็นคนเลือกพระวิญญาณเป็นคนฝ่ายวิญญาณไม่เป็นคนเนื้อหนังไม่ตอบสนองการงานเนื้อหนังมันจะมีเรื่องเนื้อหนังมันจะมีเรื่องที่จะมาทำให้เราเนี่ยไม่อดทนควบคุมอารมณ์ไม่ได้อันนั้นเป็นเรื่องเนื้อหนังแต่เมื่อเราคิดถึงพระคำคิดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์และอธิษฐานขอพระองค์ช่วยเลือกอยู่ฝ่ายพระองค์เมื่อไหร่เราจะเป็นคนที่เข้มแข็งเราจะเป็นคนที่เติบโตเราจะเป็นคนฝ่ายวิญญาณเมื่อความบาปอยู่ต่อหน้าเราเราจะเลือกถูกเราจะไม่ตัดสินใจทำบาปบาปเนี่ยมารซาตานมันจะส่งเข้ามาตั้งแต่ตื่นขึ้นนั่นแหละตื่นขึ้นมาก็คิดไม่ดีคิดอยากจะไปทำบาปทำตามโลกทำตามเนื้อหนังทำตามผีมารซาตานแต่วันนี้เราไม่เลือกเราตัดสินใจที่จะเลือกเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าเลือกเป็นคนฝ่ายวิญญาณเลือกเป็นคนที่ตอบสนองพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระเจ้าจะนำชีวิตของเราอย่างมีอิสระเสรีภาพคนที่มีพระวิญญาณจะไม่ถูกผูกมัดแต่จะมีฤทธิ์เดชในการปลดปล่อยคือเราจะไม่เป็นทาสเป็นเหยื่อของมารซาตานให้มันปั่นหัวเราสั่งควบคุมเราให้ไปทำบาปคนที่ทำบาปกำลังถูกควบคุมด้วยปีศาจร้ายหรือมารซาตานวิญญาณชั่วผีโสโครกวันนี้เรามีพระวิญญาณควบคุมเราเราจะใช้ฤทธิ์เดชเราจะให้พระวิญญาณเป็นใหญ่และเราก็จะมีชัยเหลือล้นเราจะไม่ต้องถูกผูกมัดและจำจองด้วยกิเลสตัณหาราคะการที่เราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังเรากำลังเปิดประตูให้มันมาใช้ชีวิตของเราและเราก็จะตกต่ำย่ำแย่ในหนังสือโรมนะคะบทที่แปดข้อที่หกก็จะบอกเราการดำเนินชีวิตปักใจในด้านเนื้อหนังคือความตายแต่การดำเนินชีวิตปักใจในด้านฝ่ายวิญญาณก็คือการที่เรามีฤทธิเดชเราก็ใช้ฤทธิเดชแล้วก็เราจะไม่ตาย ไม่ตายฝ่ายวิญญาณถ้าเราไม่ตายฝ่ายวิญญาณเราก็จะเป็นคนที่ชนะเสมอแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราพระวิญญาณเอาอยู่ทุกเรื่องแม้ว่าปัญหามันจะใหญ่ขนาดไหนแต่พระวิญญาณเป็นใหญ่ให้เราเชื่อและวางใจในพระเจ้าให้เราวางใจพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระองค์สร้างโลกให้เราอยู่พระเจ้าจะเปลี่ยนเราได้แน่นอนขนาดโลกนี้พระองค์ก็ยังสร้างถ้าเรายอมให้พระเจ้าสร้างเราจะเปลี่ยนแน่นอนเราจะไม่มีข้ออ้างว่าโอ้ทิ้งบาปไม่ได้หรือเป็นคนฝ่ายวิญญาณไม่ได้ได้เมื่อเราเปิดใจมันจะมีการฟื้นฟูเกิดขึ้นเมื่อเรากลับใจใหม่จริงๆเราจะเห็นการกลับใจใหม่ใครก็แล้วแต่ที่กลับใจใหม่เชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์และเชื่อฟังถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากคนเนื้อหนังจากคนชั่วสุดๆจะเป็นคนที่บริสุทธิ์ด้วยไฟไฟพระเจ้าจะเผาแกลบเผาไม้หญ้าแห้งที่อยู่ในชีวิตของท่านเนื้อหนังของท่าน ฉันด้วยพี่น้องด้วย เมื่อก่อนเราเคยเป็นคนปากร้ายกล่าวโทษกล่าวร้ายแข็งกระด้างเป็นคนที่ดื้อดึงเป็นคนที่ไม่ยอมใครนะคะมีแต่วิญญาณแตกแยกมีแต่วิญญาณริษยาอิจฉาการที่จะรักคนอื่นแทบจะรักไม่เป็นวันนี้เมื่อเรามาพบความรักของพระเจ้าเราจะเป็นคนละขั้วกับเมื่อก่อน เราจะมีชีวิตที่อภัยแล้วก็รักผู้คน แล้วก็เต็มไปด้วยการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ไม่ใช่เห็นแก่ตัวแต่ให้พระเยซูคริสต์เป็นใหญ่ในชีวิตของเราการงานของพระวิญญาณเราก็ไปอ่านเอง การงานเนื้อหนังคืออะไรโกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทลามกเต็มไปด้วยความบาปชั่วอันนั้นพระเจ้าพระวิญญาณไม่ได้สนับสนุนให้เราไปทำแบบนั้น ทุกคนมีพระวิญญาณเราต้องทราบเราต้องรับการงานของพระวิญญาณที่จะให้เราเปิดใจกับพระวิญญาณให้พระองค์ทำงานในวิญญาณของเรา เราต้องมีพระวจนะอยู่ในใจเราเราจะต้องทำตามพระวจนะโดยพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องคืนดีกับพระเจ้าการที่เรารับพระวจนะเราก็เชื่อฟังพระคำทำตามพระคำเรากำลังคืนดีกับพระเจ้าเรากำลังกลับใจใหม่ เรากำลังให้พระคำของพระเจ้าอย่างรากลึกในจิตวิญญาณของเรา เราให้พระคำของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในชีวิตของเราจนเป็นชีวิตฮาเลลูยาเพราะฉะนั้นอย่าลืมพระวจนะคำของพระเจ้าเพราะว่าเราจะเหมือนเดิมถ้าเราลืม แต่ถ้าเรามีพระคำมีพระวิญญาณเราจะไม่เหมือนเดิม มีพระเจ้าเท่านั้นเหมือนเดิมได้เพราะว่าพระองค์บริสุทธิ์มีฤทธิเดชนะคะเราเมื่อมาพบพระเจ้าแล้วเราจะต้องไม่เหมือนเดิมก็คือเราจะไม่มีชีวิตที่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตามโลกแต่เราจะดำเนินชีวิตนะที่แตกต่างก็คือไม่เหมือนเดิมก็คือเหมือนพ่อของเราก็คือพระเจ้า คริสเตียนไม่สามารถจะมีชีวิตเหมือนเดิมได้ต้องมีชีวิตใหม่ชีวิตเดิมก็คือเส้นทางเดิมการงานเนื้อหนังและการดำเนินชีวิตแบบโลกในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดก็บอกแล้วสิ่งสารพัดเก่าๆต้องล่วงต้องมีสิ่งใหม่ต้องดำเนินชีวิตใหม่ เราต้องให้เกียรติพระวจนะในอิสยาห์หกสิบหกข้อสองได้พูดว่าถ้อยคำของพระเจ้าไม่เหมือนเดิมถ้าเราทำตามพระคำของพระเจ้าเราจะมีชีวิตใหม่เราจะเปลี่ยนแปลงเราจะมีฤทธิเดชเราจะมี สิ่งใหม่ๆสิ่งดีเลิศเมื่อเราคืนดีกับพระเจ้าหนังสือโยบก็บอกเราเมื่อเราปองดองกับพระวิญญาณปองดองกับพระเจ้าและก็เชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าสิ่งดีๆจะไหลเข้ามาสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นคริสเตียนเราต้องให้น้ำหนักกับการที่เราเกรงกลัวพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าจนเราได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยเรายำเกรงเลยเราต้องกลับใจใหม่โอ้เราจะต้องตัวสั่นด้วยซ้ำไปในอิสยาห์บอก อย่าดูถูกพระคำของพระเจ้านะคะเราจำเป็นจะต้องให้เกียรติพระวจนะแล้วก็เชื่อฟังและทำตามความคิดของเราเรากำลังตัดสินใจจะทำตามเนื้อหนังแต่เมื่อพระคำของพระเจ้าผุดขึ้นมาเราต้องสยบแล้วก็ต้องยำเกรงพระเจ้าแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำตามพระวจนะ เป็นการที่เราไม่เพิกเฉยต่อพระคำเป็นการที่เราไม่หมิ่นประมาทหรือไม่ดูถูกพระคำเราแคร์พระเจ้าเรายำเกรงพระเจ้าเราให้เกียรติพระคำพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราที่เราจะทอมใจต่อพระวจนะคำของพระเจ้าถ้าเราไม่ได้ถ่อมใจต่อพระคำของพระเจ้าจะทำให้เราแข็งกระด้างต่อพระเจ้าไม่ไวต่อเสียงของพระเจ้าเราต้องเป็นคนตอบสนองพระวจนะอย่างรวดเร็วถ้าเราไม่ตอบสนองนะคะเราจะเป็นคนที่แข็งกระด้างทำบาปที่หนึ่งก็เออไม่เห็นเป็นอะไรก็เลยทำต่อเขาเรียกว่าแข็งกระด้างทำครั้งที่สองก็แข็งกระด้างสองเท่าครั้งที่สามใจของเราก็แข็งกระด้างต่อพระคำเพิกเฉยจนไม่รู้สึกมันเหมือนกับคนที่เป็นโรคเรื้อนไปเลยวันนี้ไม่ใช่เราเราจะต้องเป็นคนที่ถ่อมใจแล้วก็สนใจสิ่งที่พระเจ้าตรัสถ่อมใจให้กับพระวจนะนั้นการที่เรากลับใจใหม่ต้องมีเรื่องนี้เข้ามาก็คือถ่อมใจต่อพระวจนะไม่ใช่ว่าเราจะมาเถียงพระคำของพระเจ้าเราต้องสำนึกผิดแล้วก็เปิดใจต่อพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเป็นคนใหม่โดยพึ่งพาพระเจ้าเปิดใจต่อพระเจ้าก็คือสำนึกว่าพระเจ้าเท่านั้นที่จะยิ่งใหญ่แล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นผู้ช่วยเราทำให้เราเติบโตฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะสำนึกบาปสำนึกเป็นการที่เขาเรียกว่าปัญหาของเราเนี่ยคนที่ทำบาปเนี่ยมันปัญหาก็คืออยู่ในใจก่อนก่อนที่เราจะทำบาปก่อนที่เราจะทำผิดเนี่ยมันมีความบาปอยู่ในใจมันมีการวางแผนใจของเราไม่เปิดจิตสำนึกของเราเนี่ยไม่ได้กลับใจใหม่ก็ทำให้เราไม่ได้เปิดต่อพระเจ้าถ้าเราเปิดต่อพระเจ้าแม้นบาปของเราจะแดงเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวดังหิมะเราจะไม่ทำให้ใจของเราแข็งกระด้างต่อพระวจนะนี่ไงปัญหาของเรามันอยู่ที่ใจของเราไม่เปิดถ้าเราเปิดเมื่อไหร่การกระทำของเราก็จะตามมาแต่ถ้าเราปิดใจต่อพระคำปิดใจต่อพระวิญญาณปิดใจต่อข่าวประเสริฐปิดใจต่อพระสุรเสียงของพระเจ้าทำใจให้แข็งกระด้างต่อพระวจนะก็บอกได้เลยว่าเขาจะไม่สามารถที่จะกลับใจใหม่ได้ไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตามถ้อยคำของพระเจ้าได้เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากข้างในการกระทำถึงจะเปลี่ยนใหม่ ใจของเราต้องมีจิตสำนึกตอบสนองพระคำเปิดใจต่อพระคำเปิดใจต่อพระเจ้าแล้วเราก็จะเห็นว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นพระเจ้าเปลี่ยนแปลงจิตใจและวิญญาณของเราก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าไปในจิตวิญญาณของเราเปิดใจต่อพระวิญญาณพระวิญญาณจะให้เราสำนึกบาปพระวิญญาณจะสอนเราจะเป็นผู้ที่จะเตือนเราบอกเรา แล้วเราก็จะได้รับการปลดปล่อยเสรีภาพที่อยู่ภายในเราเนี่ยก็จะทำให้เรามีอิสระอย่างแท้จริงสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านะคะให้คุณโยเซฟอ่านพระคำที่ยังไม่ได้อ่านนะอ่านแล้วก็จะจบนะคะ
กิจการบทที่สามข้อที่สิบเก้า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงกลับใจและหันมาหาพระเจ้า เพื่อที่ว่าความผิดบาปของพวกท่านจะได้รับการลบล้าง โยบบทที่ยี่สิบสองข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่สามสิบ จงปรองดองกับพระเจ้าและอยู่อย่างสันติ แล้วสิ่งดีจะมาถึงท่าน ขอจงรับคำสั่งสอนจากพระโอษฐ์ของพระองค์ และเก็บพระวจนะของพระองค์ไว้ในใจของท่าน ถ้าท่านกลับมาหาองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ท่านจะได้รับการซ่อมแซม ถ้าท่านทิ้งความอธรรมให้ไกลจากเต็นท์ของท่าน ถ้าท่านถือว่าแร่ทองคำเป็นเหมือนผงคลีดิน และทองคำเมืองโอฟีเหมือนหินในลำห้วย และถ้าองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เป็นทองคำของท่าน และเงินเป็นที่ประเสริฐของท่าน แล้วท่านจะปิติยินดีในองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ และเงยหน้าของท่านมาหาพระเจ้า ท่านจะอธิษฐานต่อพระองค์ และพระองค์จะทรงฟังท่าน และท่านจะแก้บนของท่าน ท่านตัดสินใจจะทำสิ่งใด สิ่งนั้นจะสำเร็จสมประสงค์ และจะมีแสงสว่างส่องทางให้ท่าน เพราะพระเจ้าทรงกดผู้เย่อหยิ่งลงต่ำ แต่พระองค์ทรงช่วยคนถ่อมใจให้รอด พระองค์จะทรงช่วยกู้ผู้ไร้ความผิด เออ ท่านจะได้รับการช่วยกู้โดยความสะอาดแห่งมือของท่าน อิสยาห์บทที่หกสิบหกข้อที่สอง มือของเราสร้างสิ่งทั้งหมดนี้ และสิ่งทั้งหมดก็เกิดขึ้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้ แต่นี่ต่างหากที่เราจะมอง คือผู้ถ่อมใจและสำนึกผิดในวิญญาณจิต และตัวสั่นเพราะถ้อยคำของเรา ครับ
ค่ะนั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราจะไม่เหมือนเดิมถ้าเรารับพระคำของพระเจ้าใจของเราจะไม่เป็นคนหน้าซื่อใจคดแต่เราจะเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในแล้วก็ภายนอก ชีวิตของคริสเตียนจะไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่พวกที่ไม่กลับใจใหม่แต่เป็นพวกที่กลับใจใหม่ตั้งแต่ภายในออกมาข้างนอกจริงใจ ภายนอกเป็นของปลอมไม่กลับใจใหม่เรียกว่าพวกหมาป่าการที่เราเป็นคริสเตียนเราต้องเป็นลูกแกะของพระเจ้าเราต้องกลับใจใหม่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่คริสเตียนถ้าเราเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าคริสเตียนที่กลับใจใหม่เราต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงทุกวัน เราต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเหลือเราเราต้องเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่เราต้องเลือกที่จะเดินในเส้นทางที่เรียกว่าทางสายใหม่การกลับใจใหม่ ถ้าเราไม่ได้กลับใจตั้งแต่ข้างในหรือภายในของเราไม่ได้ยอมจำนนต่อพระเจ้าเราจะอ้างว่าเราเป็นแกะไม่ได้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงก็คือเราไม่ใช่คริสเตียนไม่ใช่แกะของพระเจ้า ถ้าเราเป็นคริสเตียนเราต้องกลับใจใหม่เราต้องมีชีวิตใหม่เราต้องมีผลของพระวิญญาณเรากำลังร่วมงานกับพระเจ้า โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะเปลี่ยนแปลงโดยพระคำของพระเจ้าเราจะกลับใจใหม่เราจะเชื่อฟังและทำตามเราจำเป็นจะต้องหิวกระหายการเปลี่ยนแปลงเราจะต้องขอการเปลี่ยนแปลงแล้วพระเจ้าจะเจิมเราพระเจ้าจะให้ฤทธิ์เดชพระเจ้าจะเสริมกำลังเราและพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเราเรากลับใจใหม่เมื่อไหร่เรากำลังเห็นคุณค่าของพระเจ้า นะคะ เราจะไม่เป็นคริสเตียนนะที่ไม่กลับใจไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราต้องกลับใจให้เราเป็นลูกของพระเจ้าอย่างแท้จริง ข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าขอพระองค์ช่วยข้าพระองค์ช่วยพี่น้องของข้าพระองค์ที่เราจะตอบสนองพระคุณความรักของพระเจ้าที่เราจะเข้าใจอย่างชัดเจนว่าการเป็นคริสเตียนคือการทิ้งบาป คือการกลับใจใหม่คือการเชื่อฟังพระดำรัสคือการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเราจะไม่เป็นคนเนื้อหนังเราจะไม่เป็นคริสเตียนเนื้อหนังเราจะไม่เป็นเด็กเราจะพัฒนาทุกวันขอพระเจ้าอวยพรเราที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงเราจะไม่เหมือนเดิมเราจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ใช่ที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์มาจากพระเจ้าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงเราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องการที่จะเชื่อฟังและทำตามพระวจนะขอพระองค์เมตตาเราช่วยเหลือเรา สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าโคราบาชกาบาราบารา ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมเราใช้เราอวยพรเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อเมริกา
อวยพรจ้า สวัสดีผู้พูดขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้า เติมกำลังเรี่ยวแรงขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขอพระ